ดูดเข้าไป ดูดบุหรี่มีแต่ควันและพิษ นั้นยังมีอีกมากมาย ทั้งโรคปอดและสมองถึงตาบอดมะเร็งนั้น เธอเองก็รู้ใช่ไหม น่าเห็นใจ พ่อแม่เธอคงเศร้าถ้ารู้ลูกเขาดื่มเหล้าและเสพยา ไม่ว่าค้าหรือถ้าเสพตำรวจรู้ก็คงเก็บ ไม่อยากเป็นแบบนั้นใช่ไหม หากตอนนี้ฉันขอให้เธอหยุด หยุดเสพหยุดค้าไม่ว่าจะยาหรือบุหรี่ และเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้เพียงแค่เธอเชื่อฉันไง เข้าใจใช่ไหมเธอจ้า สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมหนูบุตรอุปถัมภ์ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงแป้งหอมแสนตะวันประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงบัวระเมยซกรองประธานชมรมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงบัวอินทวงศาคณะกรรมการชมรมค่ะ
กระผมเด็กชายพัชระแพทย์ศรีคณะกรรมการชมรมครับ
ชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมหนูบุตรอุปถัมภ์
จัดตั้งขึ้นด้วยแรงศรัทธาใน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนไทย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ
ชมรมของเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้สมาชิกภายในโรงเรียนมีเพิ่มขึ้น จากเดิมเริ่มจัดตั้งชมรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีสมาชิกเพียง แปดสิบ คน ปัจจุบันมีนักเรียนโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมหนูบุตรอุปถัมภ์เป็นสมาชิกของชมรมทุกคน
ว้าวว้าวว้าว
เราดำเนินการค้นหาสมาชิกอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมเชิญสมาชิกเข้าใหม่ สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรมทุกคนผ่านกิจกรรม น้องใหม่หัวใจ To Be ชมรม To Be ในปัจจุบันสามารถติดต่อได้หลายช่องทาง เช่น เพจ Facebook โรงเรียนวัดสามัคคีธรรมหนูบุตรอุปถัมภ์และเว็บไซต์โรงเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท วัด เอส ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับ
มีการวางแผนพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการจัดทำแผนกิจกรรมระยะยาว มีกิจกรรมครอบคลุมทั้งสามยุทธศาสตร์ ชมรมของเราได้ทำตามแบบแผนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิกในชมรมมีความพึงพอใจในระดับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และชมรมของเราได้ดำเนินการตามหลัก
สามกสามยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ
กหนึ่ง กรรมการ เรามีคณะกรรมการที่มีความเข้มแข็งทั้งหมด สิบ คน ได้มาจากผู้ที่มีความสามารถ มีจิตอาสา มีความเป็นผู้นำ มีการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ผ่านกิจกรรมส่งต่อคน To Be โดยคณะกรรมการมีวาระหนึ่งปีแต่งตั้งคณะกรรมการห้าฝ่ายได้แก่
หนึ่ง ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่วางแผนการดำเนินงานกิจกรรมชมรม To Be Number One และจัดกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ ควบคุมการจัดกิจกรรมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
สอง ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่เผยแพร่ผลการดำเนินงานภายในชมรม ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก หรือเว็บไซต์โรงเรียนค่ะ
สาม ฝ่ายจัดหาทุนมีหน้าที่ระดมทุนช่วยเหลือชมรม และส่งเสริมการหารายได้ของสมาชิกชมรม To Be Number One ค่ะ
สี่ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีหน้าที่ลงทะเบียนรับเรื่องราวร้องทุกข์ ดำเนินการช่วยเหลือและส่งต่อตามศูนย์ระบบเพื่อนใจ To be number one ค่ะ ดำเนินการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ห้า ฝ่ายสอดส่องดูแล มีหน้าที่สอดส่องดูแลกลุ่มเสี่ยงและห่างไกลจากยาเสพติด สังเกตผู้มีพฤติกรรมเสี่ยง และทำบันทึกข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ รวมทั้งสรุปผลการประเมินผลการจัดกิจกรรมชมรม To Be Number One ครับ
คณะกรรมการมีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เรามีผู้ให้คำปรึกษาและและคำแนะนำชมรมได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา เขตวังทองหลาง และผู้บริหารคณะครูโรงเรียนวัดสามัคคีธรรมหนูบุตรอุปถัมภ์ค่ะ
กสอง กองทุน เรามีการระดมทุนทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมของโรงเรียน มีช่องทางหลักคือ หนึ่ง เงินงบประมาณสนับสนุนจากโรงเรียน สอง เงินสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก สาม การระดมทุนหารายได้จากชมรม ชมรมของเรามีการหารายได้เข้าชมรมโดยการขายน้ำ ขายขยะรีไซเคิล มีการจัดทำบัญชีกองทุน To Be Number One โดยเฉพาะ บัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นปัจจุบัน และมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนค่ะ
ก สามกิจกรรม
ก็
จัดกิจกรรมตามสามยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหาของยาเสพติด โดย
นอกจากนี้ชมรมของเรายังมีกิจกรรมโดนใจวัยรุ่น กิจกรรม To Be Sport กิจกรรมการแสดงนาฏศิลป์ การแสดงเต้นประกอบเพลง และยังมีการเล่นวงดนตรี ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยพัฒนาทางด้านร่างกายและจิตใจของสมาชิก ทำให้สมาชิกเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และสมาชิกมีความพึงพอใจในระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมของเราได้มีกิจกรรมที่หลากหลายตามความสนใจของสมาชิก เช่น กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า กิจกรรมส่งเสริมศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันเด็กและกีฬาสี กิจกรรมวัยใสเพื่อใจคุณ To Be ให้คำปรึกษารับเรื่องราวร้องทุกข์จากสมาชิกอบรมให้ความรู้ โดยกิจกรรมนี้ช่วยให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ลดความเครียด สร้างเสริมพัฒนาอารมณ์ และสร้างความภาคความภาคภูมิใจให้แก่สมาชิกชมรม To Be Number One ครับ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย ชมรมของเราได้จัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของยาเสพติด โดยสร้างแกนนำตัวแทนนักเรียนภายในห้องเรียน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของยาเสพติด เช่น แกนนำ TO BE NUMBER ONE ให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด โครงการสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ
ผลจากการดำเนินงานอย่างเป็นระบบนี้และพัฒนางานอย่างต่อเนื่องทำให้สมาชิกมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีความภาคภูมิใจในตนเอง มีความกล้าคิดกล้าแสดงออก และได้รับการสนับสนุนให้แสดงออกซึ่งความสามารถของตนเอง พวกเรามีการวางแผนและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมาชิกในชมรมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ
To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ นี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่มารับฟังการประกวดผลการดำเนินงานชมรม TO BE Number One ในวันนี้
ขอขอบคุณค่ะ